สมรภูมิรถยนต์ไร้คนขับนี่กลับมาร้อนระอุอีกครั้งแล้วนะครับ แล้วครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นมวยคู่เอกเลย เมื่อ Uber ตัดสินใจกระโดดลงมาท้าชนกับ Waymo ของ Google แถมยังไปท้ากันกลางเมืองซานฟรานซิสโก ซึ่งก็เป็นเหมือนบ้านของคู่แข่งเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า แท็กซี่ไร้คนขับที่ Uber เพิ่งเอามาโชว์ตัวสดๆ ร้อนๆ ในงาน CES 2026 เนี่ย มันมีดีอะไร เทคโนโลยีเบื้องหลังมันล้ำขนาดไหน แล้วมันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเดินทางในเมืองไปตลอดกาลได้จริงหรือเปล่า
ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ธรรมดานะคะ แต่มันคือการประกาศสงครามในตลาดบริการเรียกรถแห่งอนาคตแบบเป็นทางการเลย การที่ Uber เลือกปักธงที่ซานฟรานซิสโก มันคือการเดินไปเคาะประตูบ้าน Waymo แล้วบอกว่า ฉันมาแล้ว ซึ่งทำให้การแข่งขันครั้งนี้น่าจับตามากๆเลยค่ะ ว่ากลยุทธ์ของ Uber จะเป็นยังไง แล้วเทคโนโลยีที่เขาเลือกใช้จะสร้างความได้เปรียบที่แท้จริงได้ไหม
เอาละครับ มาลงลึกกันเลยดีกว่า Uber ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมตกขบวนนี้แล้ว เป้าหมายก็คือเอารถรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของตัวเอง แต่คำถามแรกเลยทำไมต้องเป็นซานฟรานซิสโกครับ มันดูจงใจไปหน่อยไหมเหมือนตั้งใจไปเหยียบจมูกคู่แข่งเบอร์หนึ่งถึงถิ่นเลย
จงใจแน่นอนค่ะ และนั่นคือประเด็นเลย การเลือกซานฟรานซิสโกไม่ใช่เรื่องบังเอิญแม้แต่น้อย เมืองนี้มันเป็นมากกว่าแค่เมืองนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของโลกเทคโนโลยี เป็นเหมือนเวทีใหญ่ที่ถ้าคุณชนะที่นี่ได้ ทุกคนจะยอมรับคุณ และที่สำคัญที่สุดมันคือฐานทัพหลักของ Waymo ที่ครองตลาดนี้มานาน การที่ Uber เลือกลงสนามนี้คือการส่งสารที่ชัดเจนมากๆ ว่าพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ แต่พร้อมจะสู้กับคนที่เก่งที่สุด ในสนามที่โหดที่สุด ไม่มีการอ้อมค้อม ไม่มีการเลี่ยง แต่เป็นการท้าชนซึ่งซึ่งหน้าเลยค่ะ
ฟังดูดุเดือดมาก และพอพูดถึงตัวรถที่เอามาสู้ศึกล่ะครับ เดี๋ยวนะครับ คือรถที่ Uber เอามาโชว์ในงาน CES 2026 เนี่ย มันคือรุ่น Lucid Gravity นี่มันรถของ Lucid Motors ไม่ใช่เหรอครับ ผมนึกว่าเป็นโปรเจกต์ลับที่ Uber ซุ่มพัฒนามาตลอดซะอีก นี่กลายเป็นว่าเขาไม่ได้สร้างรถเองเหรอครับ อันนี้น่าแปลกใจนะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดจุดหนึ่งเลย มันไม่ใช่รถของ Uber แล้วก็ไม่ใช่แค่รถของ Lucid ด้วยซ้ำ แต่มันคือผลผลิตจากการจับมือกันของ 3 ยักษ์ใหญ่ คือ Uber ที่มีแพลตฟอร์มกับฐานผู้ใช้มหาศาล Nuro ที่เป็นเทพด้านเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ หรือสมองกล AI และ Lucid ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงค่ะ
อ๋อ หมายความว่าโมเดลธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้ว จากเดิมที่แต่ละค่ายพยายามจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ตอนนี้กลายเป็นการสร้างทีม Avengers ขึ้นมาสู้แทน
ถูกต้องเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การจับมือกันธรรมดา แต่มันคือการยอมรับความจริงที่ว่า ยุคของอัจฉริยะคนเดียวในวงการนี้มันจบแล้ว ไม่มีบริษัทไหน แม้แต่ยักษ์ใหญ่ จะสามารถสร้างรถยนต์ไร้คนขับที่สมบูรณ์แบบได้ด้วยตัวคนเดียวอีกต่อไป การพัฒนามันซับซ้อนและใช้ทุนมหาศาลเกินไป นี่คือพิมพ์เขียวใหม่ของการแข่งขันเลย คือการเอาสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละเจ้ามาร่วมกัน Uber ไม่ต้องเสียเวลาสร้างรถ Nuro ไม่ต้องกังวลเรื่องหาลูกค้า Lucid ก็ได้ขายรถรถใหญ่ มันคือสถานการณ์ที่win-win-win สำหรับทั้ง 3 ฝ่ายเลยค่ะ
พอพูดถึงตัวรถ Lucid Gravity ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%ก็น่าสนใจนะครับ เพราะเป็น SUV ขนาดใหญ่ รองรับผู้โดยสารได้ถึง 6 ที่นั่งเลย การเลือกไซส์นี้มันมีนัยยะอะไรแฝงอยู่ไหมครับ เทียบกับ Waymo ที่ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นรถซีดานคันเล็ก
มีแน่นอนค่ะ การเลือกใช้รถ SUV ขนาด 6 ที่นั่งเป็นการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ที่ฉลาดมาก เพราะมันยืดหยุ่นกว่าเยอะเลย คุณจะมาคนเดียว มาเป็นคู่ หรือมาเป็นครอบครัวเล็กๆ รถคันเดียวก็เอาอยู่ ในมุมธุรกิจมันหมายถึงโอกาสในการทำรายได้ต่อเที่ยวที่สูงขึ้นด้วย ลองนึกภาพการให้บริการแบบ ride sharing หรือการแชร์รถร่วมกันสิคะ พื้นที่ที่มากกว่าทำให้จัดการได้ง่ายขึ้นเยอะ ขณะที่รถซีดานของ Waymo อาจจะเหมาะกับการเดินทางส่วนบุคคลมากกว่า นี่คือการเดิมพันว่าอนาคตของการเดินทางในเมือง คือการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
โอเค เข้าใจเรื่องการร่วมมือในเชิงธุรกิจกับตัวรถแล้ว แต่ถ้าพูดถึงหัวใจของตัวรถเองล่ะครับ ไอ้สมองกลที่ทำให้มันคิดได้เนี่ย มาจากไหนกัน ใครเป็นคนคุมเรื่องนี้
หัวใจสำคัญมาจากค่ายเซมิคอนดักเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นคือ NVIDIA ค่ะ เขาใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า NVIDIA Drive AGX Thor ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นสมองส่วนกลางของรถทั้งคันเลย ความพิเศษของมันคือการรวบรวมทุกฟังก์ชันการประมวลผลที่จำเป็น ตั้งแต่การขับขี่ การแสดงผลบนจอไปจนถึงระบบความบันเทิงเอาไว้ในชิปตัวเดียว
เก่าที่อาจจะมีคอมพิวเตอร์หลายตัวช่วยกันทำงาน
ในอดีต รถยนต์ไร้คนขับยุคแรก ๆ เหมือนมีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องยัดไว้ในท้ายรถเลยค่ะ มันซับซ้อนจัดการยาก แล้วก็กินไฟมหาศาล แต่สถาปัตยกรรมแบบชิปตัวเดียว หรือ Centralized Compute อย่าง Thor เนี่ย มันเปลี่ยนเกมไปเลย เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อจัดการข้อมูลปริมาณมหาศาลจากเซ็นเซอร์รอบคันโดยเฉพาะทำให้การประมวลผลเร็วขึ้นมาก ตอบสนองได้ฉับไวกว่าเดิม ลดความซับซ้อนของระบบลง และที่สำคัญคือประหยัดพลังงานกว่า ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ
พูดถึงเซ็นเซอร์ ผมเห็นว่ารถคันนี้ก็จัดเต็มเหมือนกัน มีทั้งกล้องความละเอียดสูง มี LiDAR แล้วก็มีเรดาร์ด้วย เพื่อให้มองเห็นได้ 360 องศา แต่ผมสงสัยนิดนึงว่า การมีเซ็นเซอร์ 3 อย่างนี้ ข้อมูลมันไม่ตีกันเองเหรอครับ มันจะเยอะเกินไปจนสมองกลประมวลผลไม่ทันหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริงๆ แล้วมันตรงกันข้ามเลย การมีเซ็นเซอร์หลายประเภทที่ทำงานร่วมกัน หรือที่เรียกว่า sensor fusion นี่แหละ คือหัวใจของความปลอดภัยสูงสุด ลองนึกภาพตามนะคะ กล้องก็เหมือนดวงตาของเรา ให้ภาพสีความละเอียดสูง ทำให้ AI แยกแยะป้ายจราจร คนหรือรถคันอื่นได้ดีมาก แต่กล้องก็มีจุดอ่อนในที่มืดหรือสภาพอากาศแย่ๆ ทีนี้ LiDAR ก็เข้ามาเสริมทัพ มันใช้เลเซอร์ยิงออกไป เพื่อสร้างแผนที่ 3 มิติรอบตัวรถแบบเรียลไทม์ทำให้วัดระยะได้แม่นยำสุดๆ แม้จะมืดสนิทก็ตาม แต่ LiDAR ก็อาจจะมีปัญหากับฝนตกหนัก หรือหมอกลงจัด ซึ่งเรดาร์จะมาปิดท้ายพอดี เพราะมันเก่งเรื่องการตรวจจับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ และคลื่นของมันทะลุทะลวงสภาพอากาศแย่ๆ ได้ดีที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไม่ได้ทำงานแยกกัน แต่เอาข้อมูลของแต่ละตัวมาตรวจสอบซึ่งกันและกัน เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เห็นมันถูกต้องจริง ๆ ก็เหมือนกับการมีตาสามคู่ ที่คู่หนึ่งมองเห็นสีสันได้ดี อีกคู่มองในความมืดได้ และอีกคู่มองทะลุหมอกได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การที่ระบบมีข้อมูลจากทุกแหล่งมาประกอบกันทำให้มันตัดสินใจได้แม่นยำและปลอดภัยขึ้นมหาศาล ลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดลงได้เยอะมากๆค่ะ
น่าทึ่งน่าครับ แล้วถ้าเรามองในมุมผู้โดยสารล่ะครับ สมมติว่าเราได้เข้าไปนั่งในรถคันนี้ ประสบการณ์มันจะเป็นยังไงบ้าง
จากข้อมูลที่เปิดเผยมา ภายในก็จะมีหน้าจอ Interactive ให้เราควบคุมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ได้เหมือนรถยนต์สมัยใหม่ทั่วไป เช่น ปรับแอร์ เลือกเพลง ดูแผนที่การเดินทาง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือฟังก์ชันที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของผู้โดยสารโดยเฉพาะ
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างแรกคือ เราสามารถติดต่อกับทีมสนับสนุนของ Uber ได้ตลอดเวลาผ่านหน้าจอนั้นเลย และอย่างที่ 2 ซึ่งสำคัญมาก ๆ คือ มีปุ่มให้สั่งรถจอดข้างทางในกรณีฉุกเฉินค่ะ
โอ้โห มีปุ่มให้เราสั่งจอดได้เองเลย แต่ฟังก์ชันจอดฉุกเฉินนี่มันพอจริงๆเหรอครับ ในแง่หนึ่งมันให้ความรู้สึกว่าเรายังควบคุมได้นะ แต่อีกแง่หนึ่งมันก็อาจสร้างปัญหาใหม่ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดมีคนกดเล่น หรือกดด้วยความตื่นตระหนกบนทางด่วน รถจอดกระทันหัน นี่อาจจะอันตรายกว่าเดิมอีก
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากเลยค่ะ และเป็นสิ่งที่ทีมวิศวกรถกเถียงกันอย่างหนักแน่นอน ในทางปฏิบัติ รถคงไม่ได้เบรกหัวทิ่มทันทีที่กด แต่มันจะเข้าสู่โหมดปลอดภัย คือหาที่จอดที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุดในบริเวณใกล้เคียง แล้วค่อยๆ จอด แต่ในเชิงจิตวิทยาผู้ใช้งานแล้ว การมีปุ่มนี้อยู่มันสำคัญมหาศาลเลยนะคะ เป้าหมายหลักของมันไม่ใช่แค่ฟังก์ชัน แต่คือการสร้างความไว้วางใจ ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของผู้ใช้บริการ คือการสูญเสียการควบคุมทั้งหมด การให้ผู้โดยสารรู้สึกว่าตัวเองยังมีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้ายอยู่ อย่างน้อยก็สั่งให้มันหยุดได้ นี่คือกุญแจสำคัญที่จะทลายกำแพงความกลัว และทำให้คนกล้าลองใช้บริการค่ะ
ฟังดูสำคัญมากเลยนะ โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงข่าวอุบัติเหตุของรถยนต์ไร้คนขับที่เราเคยได้ยินกัน การสร้างความไว้วางใจนี่น่าจะเป็นกำแพงที่สูงที่สุดที่พวกเขาต้องข้ามให้ได้เลย และตอนนี้โครงการนี้มันไปถึงขั้นไหนแล้วครับ เริ่มวิ่งทดสอบบนถนนจริง ๆ หรือยัง
เริ่มแล้วค่ะ เขาเริ่มทดสอบบนถนนจริงในซานฟรานซิสโกตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่แน่นอนว่าในระยะแรกนี้จะยังคงมีพนักงานมนุษย์ หรือที่เราเรียกว่า safety driver นั่งอยู่หลังพวงมาลัยตลอดเวลา หน้าที่ของเขาไม่ใช่การขับ แต่เป็นการเฝ้าระวังและพร้อมที่จะเข้าควบคุมรถทันทีหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นขั้นตอนมาตรฐานของการทดสอบเทคโนโลยีนี้ค่ะ
แปลว่าเป้าหมายของเขาคือการเอาคนขับออกไปให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนและได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานที่กำกับดูแล สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่อง Uber versus Waymo แล้วสิ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของทั้งอุตสาหกรรมเลยหรือเปล่าครับ
มันคือสัญญาณที่ดังและชัดเจนที่สุดแล้วค่ะ ว่าเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับกำลังก้าวออกจากห้องทดลอง มาสู่โลกแห่งการแข่งขันเชิงพาณิชย์อย่างเต็มตัว ที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นเป็นโครงการทดลอง ข่าวความคืบหน้า แต่ครั้งนี้คือการที่ผู้เล่นรายใหญ่ที่มีฐานลูกค้าในมือ ประกาศลงสนามเพื่อทำธุรกิจจริงจัง ในสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดค่ะ
แล้วการแข่งขันที่ดุเดือดของยักษ์ใหญ่สองรายนี้ มันจะส่งผลดีกับเราๆที่เป็นผู้บริโภคยังไงบ้างครับ
ส่งผลดีแน่นอนค่ะ ในระยะสั้น การแข่งขันจะกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมแบบก้าวกระโดด ทั้งสองบริษัทต้องแข่งกันพัฒนาเทคโนโลยีให้ดีขึ้น ปลอดภัยขึ้น มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากขึ้น เพื่อดึงดูดลูกค้า แต่ในระยะยาวสิ่งที่เราจะได้เห็นคือแนวโน้มของค่าบริการที่ถูกลงอย่างมีนัยสำคัญ เพราะต้องไม่ลืมว่าต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดในการให้บริการเรียกรถทุกวันนี้คือค่าจ้างคนขับ พอต้นทุนส่วนนี้หายไป มันก็เปิดโอกาสให้ค่าโดยสารถูกลง จนอาจจะถึงจุดที่การเป็นเจ้าของรถยนต์ส่วนตัวในเมืองใหญ่อาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นอีกต่อไป
ฟังแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ เหมือนเรากำลังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวิถีชีวิตคนเมืองในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เลย
ใช่เลยค่ะ และการมาถึงของแท็กซี่ไร้คนขับที่สมบูรณ์แบบ มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่น่าขบคิดไว้ให้เราด้วย คำถามแรกคือ ในอนาคตข้างหน้า บทบาทของคนขับจะหายไปโดยสิ้นเชิงเลยหรือไม่ หรือจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นผู้ควบคุมระยะไกล เหมือนนักบินโดรนที่คนหนึ่งคนสามารถดูแลรถได้เป็น10 10คัน จากศูนย์บัญชาการ และคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เมืองของเราสังคมของเรา ทั้งในแง่ของกฎหมาย โครงสร้างพื้นฐาน และทัศนคติของผู้คน พร้อมแค่ไหนที่จะต้อนรับยานพาหนะอัจฉริยะเหล่านี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป